ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปสักหลายวันเลยนะครับ พอดีว่าติด มีธุระนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา รีวิว แล้วก็แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ผู้เล่นเก่าให้กลับมาเล่นตอนนี้นะครับ ก็คือมีกิจกรรมแล้วก็ แจกไอเทมมากมายเลยนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับที่ สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือแจกม้า มายานะครับ ก็คือเป็นม้าที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมแล้วก็ตอนนี้ ก็ เนี่ยครับ เข้าแค่ล็อกอินมาก็ได้รับเลยนะครับ ม้ามายา ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองรับเลยนะครับ คือตอนแรกเคยมีแจกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้ไอคอนอันนี้มาแล้วนะครับ มันจะให้เราเลือกว่าเราอยากได้ม้าอะไรนะครับ ม้ามี3แบบ เดี๋ยวผมจะแนะนำคร่าวๆนั่นแหละนะครับ
Okay.
ไอตัวมีตัวผู้นี่ก็คือตัวเมียก็จะหายากกว่าตัวผู้นะครับ ม้าตัวแรกก็คือม้าดูมนะครับ มันก็จะวิ่งเร็วที่สุดกด skill เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะ กด skill อัน ความเร็วชั่วพริบตาเนี่ย คือมันพุ่งไป ได้3ครั้งได้3ครั้ง จากม้าปกติมันจะเป็น2ครั้ง นะครับ แล้วก็ skill ม้า พูดผิด อยู่ไหนเนี่ย ม้าตัวไปม้าดีเน่นะครับ ดีเน่ผมมีแล้วนะครับ คือมันดีที่สุดสำหรับ ผมเลยนะ ก็คือว่า ถ้ามันสามารถบินได้ครับ ไม่ใช่บินได้ดิ ล่อน <laughs> คือถ้ามาอยู่บนเนินอย่างเงี้ย คือมันสามารถบินไปได้เลยนะครับ มันไม่เสียชีวิตนะครับ คือสามารถเดินทางแบบทางตรงได้อะ พูดง่ายๆ นะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่ง ดัวนาดอะไรเนี่ยครับ ก็คือ ม้าทั่วไปนะครับ มันจะวิ่งบนทะเลทรายไม่ได้ครับ พอไปถึงทะเลทรายปุ๊บ ถึงเขตทะเลทรายนะ มันจะเดินอย่างเดียว มันจะไม่วิ่งแล้วนะครับ แต่ อาดูนาดนี่คือจะวิ่งในทะเลทรายได้นะครับ คือแนะนำเพื่อนๆก็เลือกตัวแรกก็ขอให้เป็น ดีเน่นะครับ
Okay.
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะแบบ เน้นความเร็วนะฮะ ก็ดูมนะครับ แนะนำ แต่ ผมว่าผมจะเลือกเป็น เป็นดูมแล้วกันนะครับ เพราะว่าดีนี่ผมมีแล้วนะครับ ม้าเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกตัวละครนะครับ แต่ ถ้าเราจะ ให้ตัวอื่นใช้เราก็ต้องไปฝากที่ ผู้จัดการเนี่ยไม่ใช่ผู้จัดการดิอะไร ผู้ดูแลคอกม้านะครับ มันก็จะ อยู่ในนี้ พอเราเล่นตัวอื่นอย่างมุดเราฝากตัวนี้ไปนะครับ เนี่ยตัวอื่นมาเราก็ดึงออกมาได้นะครับ ก็เรียกว่าอะไร เรียกใช้นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ผมเก็บไปนะครับ เดี๋ยว เก็บระยะไกลไม่ใช่เก็บธรรมดานะครับ เราฝากเมืองนี้แล้ว ก็คือไปเก็บที่เมืองอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกให้ดูเลย มันต้องตั้งชื่อด้วยนะครับ ดูม คือมันจะ พอเราเลือกปุ๊บเนี่ย มันเป็นระบบป้องกันการเลือกผิดนะครับ พิมพ์ ตามมันเลยนะครับ ดูตัวเมีย คือว่าให้เรายืนยันอีกทีนะครับ
Okay.
โอเค ทีนี้ ไปคอกม้าเลย ลงทะเบียนนะครับ ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ
Wow.
ได้แล้วมานะครับ ลองดูดิ เวลอะไร เวล1คือโอ้ย skill มันมียังวะเนี่ย เดี๋ยวลองดู ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ อ๋อจริงด้วยนะครับ มันปะ มันมี skill พุ่ง3 skill นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ชุดเกราะของม้านะครับ ถ้าเราขี่มันก็จะเห็นนะว่ามันใส่อยู่ มันมีช่อง เนี่ยครับใส่ อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นใส่ตรงนี้นะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ ที่ ควรจะมาเล่นตอนนี้ที่ผมบอก ร้านค้าใหม่นะครับ ปกติมัน ตอนนี้อีเวนต์นะครับ มันจะไม่มีมาขายไอเทมพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ 3 วันนะครับ มันจะ reset ทุกอาทิตย์นะครับ คืออาทิตย์หนึ่งซื้อได้1ครั้งนะครับ อันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆมาซื้อไว้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกัน นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเรากด ก็ใช้ตัวนี้นะครับ มันก็จะใช้ได้ทุกตัวละคร นะครับ อันนี้พรคาวาซิลนะครับ กับตัวนี้นะที่เราซื้อมาเมื่อกี้ รายละเอียดก็ตามนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรอีก เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะ กี้ผมดูมาแล้วรอบหนึ่งก็คือมันจะมีนักผจญภัยหน้าใหม่กับที่กลับมานะครับ มันก็จะให้ได้ฉายาตัวนี้นะครับ แต่ต้องเข้ากิลด์ก่อนนะครับ มันก็จะมีไอเทมแจก แล้วก็ อันนี้ ผู้เล่นใหม่ก็จะได้ นางฟ้าเจตราชนะครับ เทียเจตราชนี่คือ ลองดีที่สุดนะครับ ช่วงน่าจะดีที่สุดนะครับ อันนี้ ขยายช่องนะครับ แล้วก็ไอเทม พวกหินที่บวกอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ ผู้เล่นเก่าที่กลับมาก็จะได้รับประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้คือถ้าเราเข้ากิลด์แล้วเราก็จะได้ login มาที่หนึ่งได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่อย่างนี้นะฮะ
Okay.
มันจะอยู่ในร้านค้าแคสตัวนี้ เจอแล้ว มันจะเป็น ไอเทมที่มีขายเฉพาะ มือใหม่นะครับ มันจะราคาถูกมากเห็นป่ะ ดู คือตามนี้นะครับ ส่วนอันนี้ผู้เล่นกลับมาครับ ก็จะได้พวกดูนะไอเทม เยอะมากนะครับ อันนี้คือผมก็กลับมาเล่นเหมือนกัน ก็จะได้ตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใช้เงินในเกมซื้อนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดในเว็บมีอะไรอีกไหมนะครับ อันนี้ คือที่กลับมาก็ อันนี้เลยนะครับ กิจกรรมแจกอาวุธดวงดาวนะครับ ไม่มีกำหนดนะครับ ทำได้ตลอดครับ มันเขียนว่าต่อเนื่องนะครับ คือทำเงื่อนไขให้ได้ตามนี้เลยนะครับ ขั้นแรกเรามาปั้นตัวละครก็เลยให้ได้61นะครับ ประมาณ60ก็ได้นะครับ
Okay.
แล้วก็ สำเร็จ quest นะครับด้วยตัวละคร season นะครับ ตามนี้นะฮะ ก็คือประมาณเลเวล60เนี่ยเราก็เริ่มไล่ทำ quest ตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 quest นะครับ ก็คือมันอยู่ที่ว่าเรา เลือกเกิดที่เมืองไหนนะครับ คือตัวละครเวลาเราเลือกเกิดมันจะมี ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะไปเกิดที่เมืองไหนนะครับ ถ้าเกิดเราเกิดเมืองอินเดียเราก็ต้องทำอันนี้นะครับ นะแล้วก็อันนี้ เกิดที่เมืองหิมะนะครับ เราก็ต้องทำ quest ตัวนี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าไปเล่นผู้เล่นใหม่อ่ะก็คือยังไม่ สามารถเดินทางไปเมืองอื่นได้อะไรเงี้ย คือเขาจะให้ทำเมืองใกล้ๆนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะแจกอาวุธ ก็ถือว่า ดีที่สุดไหมเหรอ น่าจะเป็นรอง top หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมเปิดให้ดู อาวุธดวงดาวนะครับ IV เลยนะครับ ก็ IV นี่ก็ <laughs> รู้อยู่นะครับ ตียากมากนะครับ คือเราสามารถเลือก 1 อันนะครับ ว่าจะเป็น อาวุธเสริมหรืออาวุธปลุกพลังอาวุธหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ ดู ตัวนี้ถ้าเป็น อย่างดู ขั้นแรกนะครับ 22 28 นะครับ อันนี้อาวุธบอสธรรมดานะครับ เริ่มต้นดูพลังโจมตีเริ่มต้นก็รู้นะครับ อันนี้ น่าจะดีที่สุดนะครับโกไอ ก็ประมาณนี้เพื่อน แจกเป็น IV นะครับ ไม่ใช่แจกอาวุธธรรมดานะครับ เป็น IV ตัวนี้เลยนะครับ แต่ก็เป็นอาวุธประจำ อาชีพของแต่ละคนนะครับ แต่ปัญหาก็คือ ผมเวลมา 2-3 วันแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ 61 เลยครับเวลมันขึ้นยากมากนะครับ ช่วง 60 ขึ้นไปนะครับ ก็จะขึ้นช้าลงนะครับ มีอะไรอีก แล้วก็กิจกรรมอันนี้นะครับ ตัวนี้ ปลูกต้นไม้นะครับ มันก็จะแจกทุกคน มันน่าจะปลูกเป็นต้นคริสต์มาสนะครับ มันจะมีรั้วให้กดตัว Y ตัวนี้ เรา วางรั้วบน ที่ไม่ใช่บนถนนนะครับ <laughs> บนพื้นดินนะครับ แล้วก็ปลูก3เม็ดนี้นะครับ โตขึ้นมาเป็นต้นคริสต์มาส พอเราไปเก็บเกี่ยวก็จะได้เป็น ไอเทมอะไรสักอย่างผมยังไม่ได้ลองเลย แต่คือมันได้ไอเทม เดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้แล้วกันครับ บอกว่าได้อะไร หินคอน สุ่มหินคอนนะครับ ก็ประมาณ 50-60 อัน โอเค รู้เรื่อง อันนี้เหลือ10วัน ทันไหมล่ะ อ๋อ อันนี้คือถุงเท้า ตอนแรกผมมองดูเป็นกล่องของฝันอะไรวะ <laughs> อ่ะ ได้มาเป็นตัวนี้นะครับ 2 อัน แต่สีแดง ไม่แน่ใจเดี๋ยวกัน เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เราต้องตีกล่องของขวัญ ผมเคยตีนะครับกล่องของขวัญแล้วก็จะ drop เป็นไอเทม ตัวนี้มาแบบที่ผมได้ พอเปิดถุงเท้ามันก็จะได้ไอเทมตามนี้ครับ ก็รายละเอียดเพื่อนๆก็มาดูนะ อ๋อ ตัวห่อสีน้ำเงินก็จะได้แค่นี้นะครับ ส่วนบนต้องเป็นห่อสีแดง อ่ะ ส่วนอันนี้ก็ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ แจกม้ามายา นะครับ อันนี้ก็จะบอกวิธีทำเหมือนกันที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ
Okay.
แล้วก็อันนี้ อันนี้ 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 ไหนนะ นี่ นี่ คริสต์มาส ต้องทำอะไร แจกเฟอร์นิเจอร์เพื่อนๆ อ่านแล้วกัน รางวัลมากมายในคริสต์มาสนี้ด้วยคูปองเฟอร์นิเจอร์ ไปจนถึงรางวัลผู้เข้าร่วมกิจกรรม screenshot โอ้ยตายแล้ว ต้องถ่ายรูปนะครับ ดูกิจกรรม รับของขวัญเฟอร์นิเจอร์มากมายนะครับ จากคูปองวันคริสต์มาส อ๋อ ก็คือรับ เฟอร์นิเจอร์มาแล้วก็เอาไปติดตั้งในบ้านเรานะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปนะครับ ตั้งคำนำหน้าหัวข้อคริสต์มาส อัปโหลดลงเว็บบอร์ด ผู้เข้าร่วมทั้งหมดจะได้รางวัลกิจกรรมห่อ สีแดง และก็สีฟ้า อ๋อ ก็คือแค่เอาไปลงก็คือได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมลองดิ ปั๊บ อันนี้ ใช่ไหม ใช้งาน รับที่ครับ เรียบร้อยนะครับ ไอเทมถูกส่งไปในกล่อง จดหมาย อ่ะ เดี๋ยวลองดูได้ไหม ส่งจดหมายไหนอ่ะมาแล้วนะครับนี่ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ย วันหมดอายุ ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวให้ตัวหลักมารับแล้วกันนะครับ อ่ะก็ มีอะไรอีก อ่ะน่าจะไม่มีแล้วเพื่อน ส่วนอาวุธIV อ่ะผม ติดเลเวลอย่างเดียวเดี๋ยวผมต้อง ไปเวลให้ได้61ก่อนนะครับมันก็น่าจะนานอยู่นะครับถ้ามีเวลาประมาณสัก3วันน่าจะได้นะครับเพื่อน อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะครับแล้วก็ สำหรับผู้เล่นเก่าก็แนะนำนะครับช่วงนี้กลับมาคือ โอกาสดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ